มันแสบไหมอ่ะ
ไม่แสบครับไม่แสบ
เจ็บไม่แสบ
ถ้าแสบอ่ะ
เร็วๆ
ถ้าแสบเอาให้10 บาท
ถ้าแสบให้100
ให้10 บาท
มาเร็วๆเล็บยาวเลยเนี่ย
พอเอ็มโมโหแล้ว เนี่ยล้างก็ไม่มีละ
ยัง อยู่เฉยๆอย่าไปดึงมันดิ โอ้ยอย่าไปบีบมันปล่อยมันแป๊บนึงปล่อยมันแป๊บนึงให้มันฆ่าเชื้อก่อน โอเค
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง KAIJIAW FILM นะครับเอาเฌอเบ็ท เอาขอดูหน้าหน่อย อุ้ยน้องเฌอเบ็ทไปกินอะไรมาพี่ออมเล็ต เลอะอะไรกินขี้หรือเปล่า กินขี้หรือเปล่า
แม่จุดกินน้ำยา
ไม่ใช่กินขี้เอ้ย ออมเล็ตครับ
คะ
เอาให้ออมเล็ตไปเล่นกับ FC กับเพื่อนๆนะแต่ว่าออมเล็ตห้ามทิ้งน้องนะโอเคไหม ไปพาจับมือน้องไปเลยไปเล่นกับเพื่อนๆเร็ว ไปเลย นี่ครับผม FC นะมีเพื่อนๆด้วย น้องเฌอเบ็ทรู้จักหรือเปล่า เพื่อนเหรอ ออมเล็ตระวังล้มนะ ไปนะครับออมเล็ตวิ่งเลยครับน้องเฌอเบ็ทก็มีผู้ชายมาจับมือนะน้องเฌอเบ็ทยิ้มใหญ่เลยนะ ครับโอ้ยเดินเล่นครับ เนี่ยเด็กๆก็เอาก็ให้มาพักผ่อนนะครับผมวิ่งเล่นนะครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็พากลับนะครับออมเล็ตครับ ล้มเหรอบอกแล้วออมเล็ตดูขอดูมือหน่อยขอดูมือหน่อย ออมเล็ตล้มนะครับเอาไม่ได้ตามไปถ่ายครับเป็นธรรมชาติครับวิ่งต้องมีล้มบ้างไม่โอด้วยปล่อยทำตัวเองน้องไปไหนบอกก่อน น้องไปไหน
อยู่กับเพื่อน
อยู่กับเพื่อนแล้วเอาบอกว่าไงห้ามทิ้งน้องนะทิ้งน้องก็เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยล้มเอาก็ดูเลย ร้องไห้สิร้องไห้ <laughs> เจ็บไหม ชอบวิ่งนะครับผมแล้วก็ชอบล้มมองเอาหน่อยครับ ออมเล็ตเจ็บไหม ฮะ ออมเล็ต เจ็บไหม ปล่อยครับปล่อยให้ร้องไห้ ไปดูน้องดีกว่าเฌอเบ็ท เฌอเบ็ทไปดูพี่ออมเล็ตดิพี่ออมเล็ตเขาล้มอ่ะไปดูสิเจ็บหรือเปล่า ไปดูพี่ออมเล็ตสิเขาล้มอ่ะเขาเจ็บหรือเปล่าไปโอบเขาหน่อยปะ ไหนพี่ออมเล็ตเป็นอะไรน้องมาดูแล้วเนี่ย พี่ออมเล็ตเป่าเป่าน้องเฌอเบ็ทเป่าให้พี่ออมเล็ตสินี่น้องเขาเป่าให้นะครับ <laughs> FC เยอะมากเลยนะครับ เฌอเบ็ทห่วงพี่หรือเปล่า
พี่เล็กกับน้องเจเบต
สวัสดีครับนี่ FC เยอะแยะเลยนะ เฌอเบ็ท รักพี่หรือเปล่า ไหนกอดพี่สิ
จับไข่
ออมเล็ตไหนเอาดูหน่อยโหเลือดไหลนะไปเดี๋ยวพาไปล้างแผลไปเจ็บไหม เนี่ยเอาบีบก็ไม่เจ็บไม่ร้องเลยแต่แกล้งฟอร์ม
แกล้ง
มันล้มแบบไหน
หน้าที่
แล้วต้องการให้โอทำไงต้องการให้โอเหรอ อะ
ไม่ใช่
ต้องการให้โอทำไงพูดมา พากลับบ้านเหรอ ให้100หายร้องไม่เอาใช่ไหมโอเคไม่เอาหมดติดแล้ว
ไม่ออมเล็ตอยากให้อาโอ
อยากให้โอทำอะไร
ล้างแผล
ล้างแผลให้ใส่เบตาดีนนะ เบตาดีนนะโอเคเดี๋ยวโอพาไปล้างป่ะ
อะไรเก่งกากิง
เบตาดีนไง
ก็นึกว่าเก่งกา
ไม่เอาเบตาดีนดีกว่าเบตาดีนมันไม่แสบหรอกมันเป็นที่แดงๆอ่ะเป็นยาแดงเรา
ใช่ออมเล็ตรู้ที่มันเป็นสีส้มอ่ะ
เอาไอ้นั่นอ่ะ เอาไอ้ที่พ่อเอ็ม ชอบเอาไปหยอดน้ำอ่ะตอนเด็กๆออมเล็ตล้มอ่ะแล้วก็เอามาป้ายแขนอ่ะที่มันแสบๆอ่ะ ยาฆ่าเชื้อ
ดีละหรือว่าหางจระเข้
หางจระเข้ไม่ได้หางจระเข้มันต้องเป็นน้ำร้อนลวกไฟไหม้นะครับ ไปน้องไปไหนไปหาน้องก่อนเร็ว น้องเฌอเบ็ทไปไหนแล้วนู่นน้องเฌอเบ็ทอยู่นู่นครับ
อยากให้ล้างแผล
โอเคเดี๋ยวเอาพาไปล้างแผลโอเคนะไปเรากลับไปล้างแผลก่อนนะครับ นั่งแบบนอนดีๆเลยนอนดีๆเลยนอนแบบคว่ำหน้าคว่ำหน้าครับ ขี้มูกก็ขี้มูกโอ้ยบอกแม่อูนะ
อะไรไม่ใช่
เนี่ย
คะขอเล่นด้วยได้ไหมคะ
ขี้มูก เล่นเลยเล่นได้ครับเล่นเลยครับ
ที่น้องเพิ่งมาเช็ดตรงเลย
เอาเลยทำท่าล้มก่อนเร็ว นั่งไปเลย
เอา
ดูเอานะ เอาเลยเริ่มงอแงนะครับอยากทายาครับ หกล้มแล้วอยากทายานะอยากได้ความใส่ใจนะครับเป็นธรรมชาติของเด็กๆนะครับ พี่เด็กเมื่อยครับ ไปตามน้องเดี๋ยวพาไปทายาแล้วเฌอเบ็ท ไปเดี๋ยวเราพาพี่เด็กไปทายาก่อนโอเคไหมพี่เด็กเขาเป็นแผลนะ โอเคไป bye bye FC ก่อนเร็ว bye bye FC ก่อนเร็ว bye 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 ครับ อ่ะแล้วเราไปเจอกันที่บ้านนะครับโอพาเด็กไปทายาก่อน นี่นะครับผมเราก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปสวัสดีพ่อเอ็มแม่อูหรือยัง
สวัสดีค่ะพ่อเอ็มสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีครับพ่อเอ็มแม่อูครับนี่ออมเล็ตออกไปวิ่งนะแล้วก็ล้มแล้วก็ไม่ยอมถ่ายคลิปต่อแล้วก็บอกว่าอยากกลับมาทายา นี่ เลยบอกว่าเจ็บมาก ต้องทายา ทายาไหม ทายาไหม
เอาแอลกอฮอล์มาล้างเลย
ไปล้างแผลก่อนเลย
ไม่เอาแอลกอฮอล์เอา
ต้องเอาแอลกอฮอล์ล้างแผลเชื้อโรคนะ นี่ครับแผลดูออมเล็ตเอาขอดูหน่อยโอ้นี่ครับนี่
วิ่งทำไมอ่ะ บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าวิ่ง
ไปเอาแอลกอฮอล์มาล้างแผลเลยเดี๋ยวออมเล็ต
ล้างน้ำเปล่าก่อนเร็ว
นี่นะครับ โดนแล้วครับ ยังไม่ทันโดนเลยหรอก
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่แสบเลยยังไม่โดนเลยเนาะ
กลัวกลัวครับ
โอ้ยโอ้ย
ยังไม่โดนเอาแล้วนะอยู่เฉยๆจะลูบจะ
ป้าอย่าทำดีๆพี่เจอทำดี
มือถูขี้ดินออกด้วย
รีวิวนะครับออมเล็ต
ไม่แสบหรอกแผลเขาแผลแค่นิดเดียวโอเคพอ
แบบความแสบ แค่ไม่เข้าเนื้อเลยนะพ่อเอ็มแค่ถลอกนะครับ
มานี่ก่อน
ออมเล็ตนี่บอก ทนไม่ไหวแล้วครับ นี่ของด
ไม่ใช่อันนี้มันไม่ได้ใช่อันนี้อัน
ี
เดตอน้ำยาฆ่าเชื้อโ
นี้ใช้ไม่ได้
นี่ของดี
รค ของแท้
ฟ้าเอานิดเดียวฟ้า
เลยนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนี่นิดเดียวเอง
เอาอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง กินเหม็น
เวอร์มาก
เฮ้ยอย่าเวอร์มันไม่ใช่แอลกอฮอล์แสบกว่านี้อีก
เวอร์มาก เขาใช้อาบน้ำด้วยนะเนี่ยออมเล็ต
เร็วๆเจ็บไม่
มันแสบไหมอ่ะ
ไม่แสบครับไม่แสบ
แสบ
ถ้าแสบอ่ะ
เร็วๆ
ถ้าแสบเอาให้10 บาท
ถ้าแสบให้100
ให้10 บาท
มาเร็วๆเล็บยาวเลยเนี่ย
พอเอ็มโมโหแล้ว เนี่ยล้างก็ไม่มีละ
ยัง อยู่เฉยๆอย่าไปดึงมันดิ เฮ้ยอย่าไปบีบมันปล่อยมันแป๊บนึงปล่อยมันแป๊บนึงให้มันฆ่าเชื้อก่อน โอเค ทำ
แสบ
แสบโอ้ยน้ำยาฆ่าเชื้อสปอนเซอร์ไม่เข้า
acting ดีมากเฌอเบ็ทเป็นกำลังใจให้พี่ออมเล็ตหน่อยครับ เฌอเบ็ทก็ปากหรืออะไรไม่รู้นะ <laughs> กินขี้มา ว่าไม่ได้เอาขอโทษ
เฮ้ยอย่าโวยวายสิ
เอาขอโทษเอาไม่ว่าหนูละไหนออมเล็ตหัวเราะทำไม <laughs> แสบปลอม
นี่ก็จะเลิกเชเวตอ่ะ
แสบปลอมนะครับ
โอเค
นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แสบปลอมเพื่อเงิน
เพื่อเงิน10 บาท โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็เอาก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับออมเล็ตครับ
นะคะ
ถ้าใครเพื่อนๆชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะนาฬิกาอายุใหม่
นี่ของหมดเนี่ยไม่มีแผลแล้วเนี่ยพอล้างไม่มีเนี่ยหลอกเอาตังค์โอฟรีหรือเปล่าเนี่ยบ๊ายบาย ลองให้ FC ดูหน่อยเร็ว
<laughs>